สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้มีโครงการดีๆมาฝากกันนะครับ เป็นโครงการจากธนาคารออมสินนะครับ เป็นเรื่องของสินเชื่อออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ซึ่ง เป็นมาตรการโครงการให้กู้สูงสุดถึง สามแสน บาทต่อรายเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระทั้งหลายนะครับ เราลองมาดูในรายละเอียดนะครับ ในโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพนี้นะครับ ผู้ที่มีคุณสมบัติจะกู้เงินในโครงการดังกล่าวได้นะครับ เรามาดูคุณสมบัติก่อนนะครับ หนึ่งก็คือท่านจะต้องเป็นบุคคลธรรมดานะครับ และก็มีสัญชาติไทย อายุเนี่ยไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป สอง มีถิ่นที่อยู่อาศัยและสถานประกอบการที่แน่นอน สาม ไม่เป็นลูกจ้างพนักงานผู้บริหารหรือกรรมการของธนาคารออมสินนะครับ อันนี้ เป็นในส่วนของลูกจ้างพนักงานผู้บริหารของออมสินเนี่ยไม่ได้นะครับ สี่เนี่ย ท่านจะต้องเป็นผู้ที่เริ่มประกอบอาชีพก็ได้นะครับ เป็นผู้ประกอบการรายย่อยอยู่แล้วก็ได้ หรือเป็นผู้ประกอบการขนาดเล็ก หรือเป็นผู้ขับขี่รถสาธารณะ ที่ได้ผ่านการฝึกอบรมจากหน่วยงานภาครัฐ เอกชนที่มีความน่าเชื่อถือ หรือมีประสบการณ์ในการประกอบอาชีพดังกล่าวมาแล้วเนี่ย นะครับ ซึ่งเขาแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรก ผู้ที่เริ่มประกอบอาชีพเนี่ยนะครับ เป็นผู้ประกอบอาชีพรายย่อย ประกอบไปด้วยผู้ที่ผ่านการอบรมอาชีพช่างทุกประเภทเลยนะครับ เช่น ช่างปูน ช่างแอร์ ช่างไฟฟ้า ช่างเชื่อม ช่างซ่อมอุปกรณ์ต่างๆ เป็นผู้ประกอบอาชีพเสริมสวยก็ได้นะครับ หรือเป็นช่างตัดผมนะครับ เป็นต้น และผู้ที่ไม่ใช่ช่างก็ได้นะครับ เช่น เป็นผู้ที่จำหน่ายสินค้าออนไลน์ การดูแลผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง การจัดดอกไม้เป็นต้น โดยมีใบประกาศนียบัตรหรือวุฒิบัตรที่ท่านเนี่ยผ่านการอบรมจากหน่วยงานของรัฐ หรือของเอกชนก็ได้นะครับ หรือเอกสารอื่นๆ ตามประเภทของอาชีพของท่านเลยนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของผู้ที่เริ่มประกอบอาชีพนะครับ จะต้องผ่านการฝึกอบรมทั้งหน่วยงานของรัฐหรือเอกชนก็ได้นะครับ แต่จะต้องท่านจะต้องมีใบเอกสารผ่านการฝึกอบรม ใบประกาศนียบัตรหรือวุฒิบัตรนะครับ นี่คุณสมบัติในกลุ่มแรก กลุ่มที่สองก็คือผู้ที่ขับรถสาธารณะ ซึ่งประกอบไปด้วยผู้ขับขี่รถแท็กซี่ รถตู้สาธารณะ รถรับจ้างขนส่งสินค้า โดยท่านจะต้องมีใบอนุญาตขับขี่รถสาธารณะ หรือเอกสารอื่นๆตามประเภทของอาชีพของท่านด้วยนะครับ ในกลุ่มที่สามก็คือผู้ประกอบการขนาดเล็ก ประกอบไปด้วยผู้ประกอบการที่มีสถานที่จำหน่าย หรือสถานที่ให้บริการที่แน่นอน เช่น ร้านค้าปลีก ร้านค้าส่ง โชห่วย แฟรนไชส์ ร้านนวดแผนไทย ร้านสปา อู่ซ่อมรถ เป็นต้น โดยมีทะเบียนพาณิชย์ ทะเบียนการค้า สัญญาแฟรนไชส์ หรือเอกสารแสดงความเป็นเจ้าของอื่นๆก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีสามกลุ่มด้วยกันที่เป็นผู้มีสิทธิ์กู้เงินนะครับ ก็คือผู้เริ่มประกอบอาชีพ ผู้ขับขี่รถสาธารณะ ผู้ประกอบการขนาดเล็กนะครับ มีสามกลุ่มนะครับ ทีนี้วัตถุประสงค์ในการกู้เนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้าง เพื่อเป็นเงินทุนเริ่มต้นในการประกอบอาชีพก็ได้นะครับสำหรับผู้ที่เริ่มประกอบอาชีพ หรือเสริมสภาพคล่องในการประกอบอาชีพ และบรรเทาความเดือดร้อนในการประกอบอาชีพก็ได้นะครับ จากผู้ที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า หรือ ซึ่งต้องไม่เป็นการนำไปรีไฟแนนซ์สินเชื่อเช่าซื้อต่างๆนะครับ อันนี้ต้องไปใช้ในวัตถุประสงค์ในเรื่องของการประกอบอาชีพเป็นหลักนะครับ ประเภทของสินเชื่อเนี่ยเป็นสินเชื่อระยะยาวนะครับ จำนวนเงินให้กู้เนี่ยเขาให้สูงสุดเลยนะครับ กู้สูงสุดเนี่ย ไม่เกิน สามแสน บาทต่อราย นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ในการใช้เงินของท่านนะครับ ว่าท่านอาจจะไม่ใช้ถึง สามแสน ก็ได้นะครับ และอยู่ในการพิจารณาของธนาคารออมสินด้วยนะครับ ทีนี้ประเภทกิจการไหนสามารถกู้ได้วงเงินเท่าไหร่ หนึ่งเนี่ยถ้าเป็นผู้ประกอบวิชาชีพช่างนะครับ เช่นช่างปูนช่างแอร์ช่างไฟฟ้าช่างเชื่อมช่างซ่อมอุปกรณ์ต่างๆเสริมสวยตัดผมเป็นต้นนะครับ อาชีพอื่นๆก็ได้นะครับ จำนวนเงินให้กู้เนี่ยวงเงินไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับ สูงสุด กลุ่มที่สองนะครับ ประเภทกิจการที่สองเป็นผู้ประกอบการรายย่อยที่ไม่ใช่ช่าง เช่น จำหน่ายสินค้าออนไลน์ การดูแลผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยติดเตียง การจัดดอกไม้ นะครับ อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ จำนวนเงินกู้ สูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อรายนะครับ ต่อมาประเภทกิจการที่สามก็คือผู้ขับขี่รถสาธารณะ ประกอบไปด้วยผู้ขับขี่รถแท็กซี่ รถตู้สาธารณะ รถรับจ้างขนส่งสินค้า วงเงินกู้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อรายนะครับ ประเภทกิจการที่สี่เป็นผู้ประกอบการร้านค้าแฟรนไชส์ ให้กู้วงเงินสูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อราย กลุ่มประเภทกิจการที่ห้าผู้ประกอบการขนาดเล็กที่มีสถานที่จำหน่ายที่แน่นอนนะครับ เช่นร้านค้าปลีก ร้านค้าส่ง โชห่วย แฟรนไชส์ ร้านนวดแผนไทย ร้านสปา อู่ซ่อมรถ เป็นต้น นะครับ ในกลุ่มที่ห้านี้นี้นะครับวงเงินให้กู้เนี่ยไม่เกิน สามแสน บาทเลยนะครับวงเงินสูงสุดนะครับทีนี้อัตราดอกเบี้ยคิดอย่างไรทั้งห้ากลุ่มนี้นะครับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเขาคิดสามร้อยละ สามจุดเก้าเก้า ต่อปีก็คือร้อยละร้อยหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าท่านกู้หนึ่งร้อยบาทท่านก็จะเสียดอกเบี้ย สามจุดเก้าเก้า บาทต่อปี อันนี้ก็คิดตลอดอายุสัญญาเงินกู้เลยนะครับ ก็คือ อ่าสัญญาเงินกู้ของท่านท่านหนึ่งปีสองปีสูงสุดเนี่ยถึงไม่เกินห้าปีนะครับเขาคิดอัตราดอกเบี้ยนี้เนี่ยเป็นดอกเบี้ยคงที่ตลอดอายุสัญญาเงินกู้นะครับ ระยะเวลาการชำระคืนสูงสุดไม่เกินห้าปีหรือหกสิบงวดก็คือ เดือนละหนึ่งงวดห้าปีรวมแล้วหกสิบงวดนะครับรวมกับระยะเวลาปลอดชำระเงินงวด เงินต้นและดอกเบี้ยหกเดือนแรกเนี่ยนะครับเขาไม่ต้องชำระนะครับโดยเริ่มชำระตั้งแต่งวดที่เจ็ดเป็นต้นไปจนกว่าจะปิดบัญชีหรือครบสัญญานะครับ ต่อมาหลักประกันการกู้เงิน กรณีถ้าท่านกู้วงเงินไม่เกิน หนึ่งแสน บาทเนี่ยไม่ต้องมีหลักประกันนะครับก็คือไม่ต้องใช้บุคคลและหลักทรัพย์ในการค้ำประกัน กรณีวงเงินกู้เกิน หนึ่งแสน ถึง สามแสน บาทใช้บุคคลค้ำประกัน โดยบุคคลค้ำประกันเนี่ยจะต้องมีรายได้ไม่น้อยกว่าร้อยละสิบของวงเงินกู้ นะครับ ยกตัวอย่างเช่น กู้ หนึ่งแสน ผู้ค้ำประกันเนี่ยจะต้องมีรายได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทต่อต่อเดือนนะครับน่าจะเป็นต่อเดือนนะครับถ้าดูตามรายละเอียดตรงนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมต้องอลองอมีประเด็นสงสัยเนี่ยคุณผู้ชมลองสอบถามที่ธนาคารออมสินนะครับในรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมได้นะครับแต่ตรงนี้คิดว่าร้อยละสิบตรงนี้หมายถึงว่าร้อยละสิบก็คือแสนหนึ่งเนี่ย จะต้องไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนสำหรับผู้ค้ำประกันนะครับ ต่อมาเอกสารประกอบการกู้ เอกสารประกอบการกู้เนี่ยนะครับ สำหรับผู้ประกอบการวิชาชีพช่างประเภทกิจการช่างเนี่ย ท่านจะต้องมีเอกสารประกอบการกู้ก็คือ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชน สอง ทะเบียนบ้าน สาม ใบประกาศนียบัตรหรือวุฒิบัตรที่ผ่านการอบรมจากหน่วยงานของรัฐเอกชนหรือเอกสารอื่นๆตามประเภทอาชีพของท่านฉบับจริงนะครับ สี่ รูปถ่ายสถานประกอบการถ้ามีนะครับอันนี้สำหรับเอกสารการขอกู้ของผู้ประกอบอาชีพวิชาชีพช่างนะครับ สอง ผู้ประกอบการรายย่อยที่ไม่ใช่ช่างเช่นจำหน่ายสินค้าออนไลน์การดูแลผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงการจัดดอกไม้เนี่ย เอกสารที่ใช้นะครับ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชนผู้กู้ สอง ทะเบียนบ้านผู้กู้ สาม ใบประกาศนียบัตรหรือวุฒิบัตร ที่ผ่านการอบรมจากหน่วยงานของรัฐเอกชนหรือเอกสารอื่นๆตามประเภทของอาชีพฉบับจริงนะครับ และก็สี่เนี่ยรูปถ่ายสถานประกอบการนะครับ ต่อมาสามเนี่ยผู้ขับขี่รถสาธารณะ ซึ่งประกอบไปด้วยผู้ขับขี่รถแท็กซี่ รถตู้สาธารณะ รถรับจ้างขนส่งสินค้า ใช้หลักฐานก็คือบัตรประจำตัวประชาชนของผู้กู้ สอง ทะเบียนบ้านของผู้กู้ สาม ใบอนุญาตขับขี่รถสาธารณะฉบับจริง สี่ รูปถ่ายสถานประกอบการถ้ามีนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับสำหรับผู้ประกอบการร้านค้าแฟรนไชส์เนี่ยก็ใช้หลักฐาน หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชนผู้กู้ สอง ทะเบียนบ้านผู้กู้ สาม สัญญาธุรกิจแฟรนไชส์ฉบับจริง สี่ เอกสารประมาณการรายรับรายจ่ายของธุรกิจแฟรนไชส์ ตัวอย่างแบบฟอร์มเอกสารตามแบบ ตามแบบในเว็บไซต์นะครับ ท่านสามารถเข้าไปดูตัวอย่างแบบฟอร์มในเว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการจัดทำเอกสารในการยื่นกู้สำหรับแฟรนไชส์นะครับ ต่อมา ห้า ผู้ประกอบการขนาดเล็กที่มีสถานที่จำหน่ายที่แน่นอนนะครับ เช่นร้านค้าปลีก ร้านค้าส่ง โชห่วย ร้านนวดแผนไทย ร้านสปา อู่ซ่อมรถ เป็นต้น ตรงนี้ท่านท่านใช้เอกสาร หนึ่ง ก็คือบัตรประจำตัวประชาชนผู้กู้ สอง ทะเบียนบ้านผู้กู้ สาม บัญชีรายรับ statement รายได้จากสถานประกอบการย้อนหลัง หก เดือน สี่ ทะเบียนการค้า ทะเบียนพาณิชย์ของสถานประกอบการ และ ห้า รูปถ่ายสถานประกอบการถ้ามีนะครับ นี่เป็นเอกสารต่างๆที่ธนาคารออมสินได้ ลงไว้ในเว็บไซต์นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆเนี่ยจากธนาคารออมสินได้นะครับ ทีนี้ระยะเวลาของโครงการสำหรับโครงการนี้เนี่ย ผู้ที่สนใจนะครับสามารถยื่นขอสินเชื่อผ่านธนาคารออมสิน โดยจะต้องอนุมัติและจัดทำนิติกรรมสัญญาให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือจนกว่าวงเงินโครงการจะหมดนะครับ โดยท่านสามารถเข้าไปลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสินได้เลยนะครับ เขามี เว็บในเว็บไซต์สามารถเข้าไปลงทะเบียนในเว็บไซต์ได้นะครับสำหรับท่านที่อยากจะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็สอบถามได้ที่ธนาคารออมสินใกล้บ้านนะครับ หรือที่ หมายเลข หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ก็ได้นะครับ เป็นเป็นสายด่วนของธนาคารออมสินนะครับ นี่ก็เป็น มาตรการโครงการสินเชื่อออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ วงเงินกู้สูงสุดถึง สามแสน บาทนะครับ